สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
เลิกเหล้าเลิกบุหรี่ เราไม่เห็นว่าอบายมุขเหล่านี้จะมีประโยชน์อะไร ปีหน้าฟ้าใหม่นะ คนที่ติดบุหรี่ติดเหล้าขอให้ตั้งเรื่องนี้ไว้เป็น to do list คืออันดับต้นๆเลย เพราะสุขภาพที่ดีหาซื้อไม่ได้ แต่มันสร้างได้ด้วยตัวคุณเอง ปีนี้และปีต่อๆไปก็ลดละเลิก อย่าทำร้ายตัวเองและคนที่รักอีกเลยเนาะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก womenmthaiteam.com
แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณา ติดต่ออาจารย์จินตนา แพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ 062 396 5298 062 396 5298